ตัวเด็ดเลยที่เด็ดอ่ะ
ก็จะเป็น ชุด low bass กับชุดเสียงกลางนี่แหละครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมครับที่ว่าตัวเด็ด
ครับ
ก็คือไม่ใช่ network แต่ทุกอย่างถูก fix อยู่ในนี้ใช่ไหมครับโอ้เสียดายเปิดเมื่อกี้ไม่ได้มองไหม
<laughs> ไม่ได้มอง
<laughs> โอ้และที่เด็ดไปกว่านี้ครับที่ หลายๆคนทิ้งไปแล้วแหละใช่ไหม
ครับ
ผมว่า 90% ทิ้งไปหมดแล้วแหละ
ครับ
คือตัวไหนครับ
นี่เลยครับ
ฮักบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่นน้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุนบ่เหมือนสัญญาเมื่อคราก่อนนั้น สัญญาฟังมนฤดูดอกโคนบานเหลืองตระการ สายทานแม่มนไหลนำดังทานสวรรค์ ลอยล่องเรือสุขเหนือสัญญา มันบ่นึกว่าสิแปลผันสิ้นแล้วสวรรค์แห่งลำน้ำมน
อ่ะ
ผิดแล้วผิด
โอ้
ผิดพลาดทางเทคนิค
ผิดพลาดทางเทคนิคครับ สรอยเกิน <laughs> หรือว่ารถเกินครับพี่น้องอ่ะ สวัสดีครับ
นี่เราก็เรียกแก้หน้างานอาจารย์มงคลสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ Studio ครับ ตาตัง <laughs> วันนี้ก็มากับบองดำเช่นเคยครับสวัสดีครับโอ้หมัด
สวัสดีนิวก็นี้ สวัสดีเชิญมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้นี่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
ทีมงานอะไรอาจารย์
โปรเจกต์ซาว
โปรเจกต์ซาว
ครับ
เนื้อตรนะอยู่บ้านไหนครับ
บ้านตะยุครับบ้านตรงนี้เอง
อ่ะเดี๋ยวพาไปดู
ครับที่ผ่านมาตรงนี้บ้านตะยุในกำลังปู
ชมตู้แบบผ่านๆก่อนเนาะ ชมตู้รอก่อนครับเดี๋ยวให้ อาจารย์มาแนะนำทางด้านตู้ลำโพงเนาะว่าอาจารย์ใช้อะไรบ้างอ่ะสวัสดีอีกรอบครับผม
ครับสวัสดีครับ
ทีมงาน
โปรเจกต์ซาวครับ
โปรเจกต์ซาวเนาะอาจารย์ไหนแนะนำนะครับว่าใช้อะไรบ้างครับวันนี้ตู้สูตรอะไรเนาะนี่
อันนี้จะเป็นตู้ horn load ครับผม
เอาตู้ฮอนโหลด
ครับตู้ horn load
มีสูตรไหมครับนี่ชื่อสูตรหรือว่า
ของ ก็จริงๆก็จะคล้ายกับเซอร์วินเวก้ามากกว่าจะคล้ายกันนะครับแต่ว่า
อ๋อ ตัวนี้
จะนี้เลยจะไม่ใช่
ทำเองหรือว่าซื้อมาครับ
ทำเองครับ
ทำเอง
ทำเองทั้งหมดเลย
อู้
ครับผม
ตัวนี้เป็นกี่นิ้วครับอาจารย์ทำไมมันใหญ่จังเลยเนี่ย
21 นิ้วครับกิฟ
อ๋อ 21 นิ้ว
2125
กิฟ2125
ครับ
เป็นตู้21 นิ้วเนาะ
ครับ
โอ้ตอนนี้ก็ใช้สีดอก
ครับสีดอก
โอ้ผมชอบตรงนี้นี่ โอ้มันเหมือนแบบโอ้อลังการมากเลยพี่น้อง มันช่วยในเรื่องเสียงไหมครับอาจารย์
การยันการ กระพือของห้องมากกว่าตัวนี้ครับ
อ๋อ
กระพือยันห้องนี้ยันไม้นี้ยันไม้นี้ยันนี้เพื่อป้องกันความกระพือแข็งแรงมากกว่า
อืม โอ้ ถ้าดูเพลินๆดูแบบคิดไปก็เหมือนจะไม่มีอะไรเนาะแต่ที่จริงมันก็มีประโยชน์ของมันใช่ไหม
ครับ ประโยชน์มากเลยครับประโยชน์เนี่ยทีเด็ดก็ว่า
อ๋อ ไม่ใช่ทำแค่ความสวยงามใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
โอ้นี่ครับ
ตัวอย่าง
นี่ครับควรเอาเป็นตัวอย่างนะ เนาะจานเนาะมันก็ยึดยัด มันก็ยึดทั้งหมดเลยเนาะสี่ด้านเลยเนาะ
ครับยึดทั้งหมดเลยครับสี่มุมครับล่างข้างซ้ายขวาล่างบน
โอ้ ถ้ามองเผินๆก็เหมือนกับสวยงามความสวยงามแต่ที่จริงมันก็มีประโยชน์ของมันใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอ้นี่ครับ ได้ ได้อะไรนะความรู้อีก
ครับ
อย่างหนึ่งแล้วเนาะ <laughs> อาจารย์นะไปเสียงกลางเลยครับอาจารย์เสียงกลางใช้อะไรบ้างครับวันนี้
เสียง กลางก็จะเป็นของ คานิชนะเลิศ
อ๋อนี่ดอกคันนี้บ่
ครับคานิชนะเลิศครับจะเป็นสองรุ่นนะชนะเลิศนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นน่าจะรุ่นแพงกว่าเอาพูดง่ายๆผมก็ไม่รู้ว่าชนะเลิศรุ่นไหนบ้างแต่ว่าน่าจะเป็น
ชนะเลิศ อ๋อ แต่ส่วนมากไม่ค่อยเห็นไอ้หน้าขาวนี่มันรุ่นไหนเนาะ
ครับมันเป็นรุ่นหมวกแหลมนะครับหมวกมันจะออกแหลมๆนะครับตัวนี้
อ๋อเนาะหมวกมันแปลกๆกว่าเขาเนาะ
ครับแปลว่าเขาเลยครับแต่ก็
ชนะเลิศนี่ กี่วัตต์ครับอาจารย์
อันนี้อยู่ที่ประมาณ400วัตต์ถ้าผมจำไม่ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ
400 วัตต์ ถ้าจะไม่ผิดเนาะ
ครับถ้าจำไม่ผิด
อ๋อประมาณ400วัตต์
ครับผม
อ่ะแล้วเสียงแหลมครับอาจารย์
เสียงแหลมก็จะเป็นก็คล้ายๆกับ750แต่ว่าวอยมัน720มากกว่า
แต่ไม่ใช่ใช่ของพีใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ของพี
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ๋อแต่ขนาดประมาณ750
ถูกต้องครับ
อ๋อแต่ไว้ขาวแค่720
ครับ
อ๋อแต่ไม่ใช่ของพีเนาะ
ครับไม่ใช่แน่นอน
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย อ่ะแล้ว ใช้กี่เล่นกี่ทางครับวันนี้
สองทางครับสองทางครับผมสองทาง
สองทาง อ๋อสองทางก็มี network ด้วยไหม
ไม่มี network เลยครับเพียวเพียวเพียว
เอ้าไม่มี network ตรงเลย
ตรงๆเลย
สีอะไรตัดแหลมก็ไม่มี
ไม่มี
โอ้
ซีตัดแหลมก็จะอยู่ในช่วงเสียงแหลมแต่ว่า
อ๋อเฉาะเสียงแหลมเสียงกลางก็ไม่มี
ครับทีเด็ด ไม่มีครับ
network ไม่มีเลย
ไม่มี
โอ้
แต่ก็จะไปทีเด็ดอยู่ข้างในนู่นมากกว่า
อ๋อเดี๋ยวเราไปชมที่เด็ดครับอ่ะตัวนี้ให้รู้ตรงนี้ก่อนเนาะว่าตัวนี้ครับเล่นสองทางครับ
ความตลอด
เล่นสองทางแต่ไม่ใช้ network นะ
ครับ
อ่ะ อันนี้ตู้ทำเองนะครับอาจารย์นี่
ทำเองทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ อาจารย์ใช้สายเบอร์อะไรครับเสียงกลางแหลมเนี่ย
โอ้เสียงเบสก็จะเป็น ของ 1.5 ของเสียงกลาง ครับเสียงเบสก็จะเป็นของ
อ๋อ
2.5 และ 4
ของ 2.5 เนาะ
2.5 อยากได้ 2.5 แต่ว่าอย่างว่าเหลืองบประมาณเนาะ
สายก็ประมาณ ใช่ครับ <laughs> เรื่อยๆครับอาจารย์
ครับ
อ๋อแต่ ยาวก็ประมาณ25 เมตรนะอาจารย์
ประมาณนี้แหละครับ25เมตรถึง30ประมาณนี้ไม่ถึง 30หรอก
อ่ะตอนนี้เราก็รู้ เกี่ยวกับ ทางด้านลำโพงนะเนาะเดี๋ยวเหลืออีกที่เด็ดอยู่ฝั่งนู้นครับเดี๋ยวพาไปชมหน่อยครับ
ครับ
<laughs>
นี่จะความเลย
เนี่ยเจ้าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนี่ผมเคยไปขอเพลงท่านตั้งแต่เกือบ10 ปีแล้วมั้ง
นานแล้วครับ
<laughs> ตั้งแต่แกไปเปิดอยู่กระสังอ่ะ
ครับถูกต้องครับ
ช่วงนั้นอ่ะ เอาจาก ด้านนี้เลยครับ
ครับจากด้านนี้เนาะ
ตัวนี้คืออะไรครับนี่
อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์ไมค์ครับผม
เอฟเฟกต์ใหม่เนาะ
ครับ
ของอะไรครับนี่
เป็นของปีวีครับผม
พรีวีเนาะครับอ๋อแล้วก็นี่ครับ
ครับปีวี นี่ก็จะเป็นหม้อแปลง
หม้อแปลง
แยกของจาก mix ของ Modify
อ๋อหม้อแปลง mix
ครับผม
อ๋อ ที่ว่าตัวเด็ดนี่ตัวไหนเลยครับตัวเด็ดเลยที่เด็ดอ่ะ
ก็จะเป็น ชุด low bass กับชุดเสียงกลางนี่แหละครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมครับที่ว่าตัวเด็ด
ครับ
ก็คือไม่ใช่ network แต่ทุกอย่างถูก fix อยู่ในนี้ใช่ไหมครับโอ้เสียดายเปิดเมื่อกี้ไม่ได้มองไหม
ไม่ได้มอง
โอ้ตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสียงกลางหมดเลยครับ
อ๋อฝั่งนี้เสียงกลาง
เสียงกลางก็จะเป็นนี่ก็เป็นบลูทูธข้างในครับ
อ๋อ มีบลูทูธให้ด้วย
ถ้ามีบลูทูธก็กันนี้เลยสั่งตาม
อู้
<laughs> นั่นแหละครับ
อ๋อตัวนี้ก็เป็นเสียงกลางแหลมใช่ไหมโอ้ใช่ไหม
บลูทูธ เสียงกลางกลางแหลมถูกต้องครับ
กลางกับแหลม
ครับ
โอ้กลางแหลมก็คือสองทางเนาะ
ครับ
แล้วฝั่งนี้ก็เป็น
อันนี้เป็น sub bass หรือปรับเบสนี่เอง pre bass เนี่ย
อ๋อ sub bass
ครับผม
โอ้ volume เยอะแยะเลย
ครับ
มันมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
ก็หน้าที่นี้ก็จะเป็นต้องการเบสนุ่มใช่ไหมก็จะเป็นตัวนี้เบส
อ๋อ
แข็งเบสนุ่มแล้วก็จะไล่กันไปเนี่ยครับปรับแบบนี้
อ๋อนี่ครับนี่ครับ
ครับ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะเอามาทางด้านขุมพลัง power ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นของอะไรครับนี่
ของ JL ครับ PV 1000
JL อ๋อ JL Audio
ครับ ครับเจเล่
PV 1000เนาะตัวนี้ขับอะไรครับ
ครับ ขับเสียงกลาง
ขับเสียงกลาง
ที่นั่นละดอก
channel ละโอ้ channel ละดอกเลยบอก
ครับ
channel ละตู้ครับ
ครับละตู้ละดอกเลย
โอ้ แล้วตัว PV 21นี่ครับ
PV 21นี่ก็จะเป็นหน้าที่ขับเสียงเบียด
ขับเสียงเบส
ครับผม
เสียงเบสก็ข้างละ2เนาะ
ข้างละ2ตัวนี้
โอ้สุดยอดเลย
ข้างละ4โอห์ม
อ่ะตัวนี้ก็เป็น
step นะครับแต่ว่าเราก็
อ๋อ step
modify ให้มันดูเข้าที่เข้าทางกับแท่น
อ๋อ
power นะครับ
ก็คือถอดออกจากตัว step เก่าเขาใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ๋อแล้วมาใส่ใน rack โอ้สวยงามครับสวยงาม
ทำเองหมดก็พากันทำเองนี่แหละ
แจ๋วเลย
<laughs> จะไม่ค่อยมีเงิน
แล้ว mix ครับจาน mix ใช้ของอะไรครับ mix
อ๋อ mix เป็นของmodify ครับ
Modify
ครับ424ครับ2006 2424
โอ้2006 424เนาะ
ครับ
ก็คือ24ใช่ไหมครับ
ครับ24รุ่น 24
อ๋อ เอาแล้วนี่คืออะไรครับนี่
อันนี้จะเป็นแฟลชไดรฟ์ครับแฟลชไดรฟ์กับบลูทูธ
อ๋อเครื่องแฟลชไดรฟ์ใช่ไหม
ครับคือตัวนี้ ครับถูกต้องครับ
สำหรับเปิดเพลงเหมือนกัน
ครับสำหรับเปิดเพลงเหมือนกัน
ก็คือมีบลูทูธด้วย
ครับมีบลูทูธด้วย
ทุกอย่างนี่ ทำเองหมดไหม
ก็ จะทำเองกันเองมากกว่านะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ handmade ครับไทยทำ
ครับ handmade จริง
<laughs> บ้านๆครับ
ครับ
และที่เด็ดไปกว่านี้ครับที่ หลายๆคนทิ้งไปแล้วแหละใช่ไหม
ครับ
ผมว่า 90% ทิ้งไปหมดแล้วแหละ
ครับ
คือตัวไหนครับ
นี่เลยครับ
ไหนครับโอ
แผ่นซีดี
้
เป็นของ
<laughs> นี่ครับพี่น้อง
ครับลิขสิทธิ์หมดนะครับไม่มีก๊อปไม่มีเกิบนะครับของลิขสิทธิ์หมด
โอ้ โอ้รุ่นไหนรุ่นไหนมีหมดไหม
ครับ
โอ
แต่รุ่นใหม่ๆคงจะไม่มีแล้วล่ะ
้ เนาะ
ครับ
ยังเปิดอยู่ไหมครับอาจารย์
ยังเปิดอยู่ครับก็ครับก็ยังเป็นตัวล่างนะ
เปิดอยู่ โอ
เครื่องเล่นซี้ดีก็ยังจะมี2ตัวอยู่
นี่ครับ ผมพูดได้เลยว่าหลายเจ้าครับที่ทิ้งไปแล้วครับใช่ไหม
ครับ ทิ้งเกือบจะทุกเจ้ามากกว่า
<laughs> แต่เจ้านี้ยังอยู่ครับ
อืมครับ
ยังอนุรักษ์อยู่โอ้
ครับ
นี่เลยครับทีเด็ดของทีมงานนี่เลยครับโปรเจกต์ซาวใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม
สำนักงานอยู่ที่บ้าน
บ้านตะยุครับ
ตะยุเนาะ
ตำบลโคกสะอาดเนี่ยนะครับ
โอ้อะ
ครับผม
ตอนนี้ก็เราก็รู้เกี่ยวกับรายละเอียดของ ทางด้านเครื่องเสียงแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมาให้อาจารย์ลองเสียงให้พี่น้อง FC ได้รับฟังกันครับอ่ะ
เอามาฟัง sound ของระบบเสียงโปรเจกต์ซาวนะครับ
มาฟังน้ำเสียงของที่
ว บ่จริงทอดทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใส แต่น้ำใจหักคน นี่ละหนอใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนมน ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแววดังสะกิดเตือนใจ รักใครพี่คงจำได้ ฝั่งมูลหน้าหนาว สาวสู้ทน ร้อนฝนรอคอยข่าวฝนลาเริ่มแล้วลงมาพี่คงลืมสาว อุบลแล้ว นอ
โอ้
พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก่อนโตน้องคุณน้ำตาน้องพอต้องช่วยพี่เอาค่าคอนโดอยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทนตอนพี่ไม่มีมาลองนะถ้ารถพี่ส่งไม่ทันและกระเป๋าของพี่นี่ออนนะกับพี่ก็ไม่มีตังค์อยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน วันมันพี่เอาแต่เต็มเงินถึงเงินทองมีก็มีหาแล้วเธอบอกมันดูไม่ดีเธอชอบคนที่นะมีฐานะกูจะไปเอาตังค์อยู่แล้วดูดีมันโทรมาหาเฮ้ยไม่ไปดีกว่าเฮ้ยไม่ไปดีกว่าก็เธอไม่ชอบที่เราไม่ทำอะไรในนอกจะเติมไม่พาเธอไปทันทีไม่วนอยู่ก็เก่าเดิมๆไอ้หนุ่มรูปหล่อสปอร์ตทำไมถูกใจเธอไปเลยเชิญพระเอิญมีนักน้องกิ๊บน้องนุกน้องพายกันนี้จะมีเพลิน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  เพลิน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 พี่ไม่มีลุยมีตองมีแต่นี่ก็โตแต่น้องคงน้ำตาน้องก็ต้องเชิญพี่ออกค่าคอนโดอยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทนแต่พี่ไม่มีมาลองและหารถพี่ส่งไม่ทันนั่นแหละกระเป๋าของพี่นี่ย้อนแต่ตอนพี่ก็ไม่มีตังค์อยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะหรือว่าน้องจะท อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน6 โมงเช้าพระมาพี่ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นนั่งชิวกับพี่แกพี่ไม่ได้ดื่มไม่ได้ดื่มพี่แกจะเปิดถึงรักนางโซอยู่เมื่อคืนรักนี้นะแสนอับเพราะเราไม่มีเงินหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดให้ลืมไปนี่ว่าเมื่อคืนตังพี่น้อง18,000ให้บอกให้เตือนอะไรให้พูดอะไรพี่ก็ไม่ฟังน้องไม่ชอบคนทะเลแต่น้องชอบคนที่เต้นละบัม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 บาลาบาลัมบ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 าลาบาลัมบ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 าลาบาลัมบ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 ัมลุยวิตองมีแต่นี่กระตูแต่น้องต้องนับตาน้องว่าต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโดอยู่กับพี่น้ำมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทนก็พี่ไม่มีบาลองและค่ารถไปส่งไม่ทันและกระเป๋าของพี่นี่อ่อนและแต่พี่ก็ไม่มีตังค์อยู่กับพี่น้ำมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน Let's go Hey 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 oh yeah. Bye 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 วิ่ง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 
โอ้ สุดยอดครับ ลั่นลั่นเลยพี่น้อง4x4ครับ
โอ้4x4 ไม่ธรรมดาเลยไม่ธรรมดานะพี่น้องเจ้า
อ่ะเดี๋ยว
ตู้ทำเอง21 นิ้วอาจารย์เนาะ 21แล้ว
โอ้ สุดยอดมากเลย
เดี๋ยวติดตามตลอดเลยเอาบางดำนมกระมัดมือตลอดเลย
<laughs> มึงเลยจาน
มาขึ้นตะบานโมได้
<laughs> โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้
ฟังเสียงใน YouTube นึกว่าคนอ้วนนะ
<laughs> โอ้ นี่ไม่
มาตัวจริงเหรอ
ชัวร์อย่างดีเลยไหม
ครับชัวร์
โอ้ ประบาลนะไหมนี่
บ้านครับได้ครับ
โอ้ สุดยอดเลย
ครับได้ครับไม่ชัวร์
อันนี้เป็น21 นิ้วเนาะอาจารย์
ครับ21 นิ้วครับ
อาจารย์อยู่ที่ไหนครับสำนักงาน
สำนักงานอยู่ที่บ้านตะยั่วครับตำบล
บ้านตะยั่วเนาะ
ครับตำบลโคกสะอาด
ถ้า ท่านใดสนใจเครื่องเสียงเนาะไปประดับงานก็ติดต่ออาจารย์ได้ทางไหนบ้างครับ
ครับ ก็จะเป็นทาง Facebook ก็จะเป็นทาง Project Sound ครับพิมพ์
Facebook Project Sound เนาะ
ครับภาษาไทยเลย Project Sound
ภาษาไทยเลยครับ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรแล้วครับอาจารย์
เบอร์โทรก็จะเป็นก็ 088 353 9548
0883539548 เนาะ
ครับ
โอเคครับ อยู่บ้านตะยั่ว
ครับ
รับงานก็ งานบวชงานแต่งรับหมด
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเนาะ
ครับผม
<laughs> ยังไงก็อยากได้ชุดไหนก็จานมีทั้งหมดกี่ใบครับ
ก็จริงๆแล้วก็ชุดของผมก็เหลือแค่นี้แหละเฉพาะครับเหลือแค่นี้แหละครับ
อ๋อ ตอนนี้เนาะ อ๋อแต่อยากได้ใหญ่ก็ได้
ก็ได้ครับแบบเดียวกัน้แบบนี้ก็ได้ครับ
โอ สุดยอดสุดยอดอ่ะ โอเคครับ
ครับ
ยังไงก็โทรมาสอบถามรายละเอียดกับอาจารย์ได้เนาะ Facebook ก็ตามที่ให้ไปเนาะ
ครับ
Project Sound
ครับผม
อ่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ มงคลซาวด์ Studio
ครับ
สุดยอดมากครับ โปรเจคซาวด์ 21 นิ้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ ถ่ายรูปหน่อยอาจารย์ถ่ายรูป